SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ แบ็กซ้ายสิงห์บลู สืบทอดจบสกอร์ อาวุธเสริมจากแถว สาม ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ ในอดีต สโมสรเชลซีได้มีเกมรุกจากแดนบนที่น่าไว้ใจ ผสมกับการยิงแถว สอง โดยกองกลางที่ดูโดดเด่น ช่วยสิงห์บลูคว้าชัยและมีแชมป์หลายรายการ ขณะที่แนวรับตอนนั้นก็มีหน้าที่เพียงแค่ป้องกันการบุกจากฝั่งตรงข้ามเป็นหลัก แต่พอระยะหลังเกมรุกจากกองหน้าก็จะมีคุณภาพลดลง แถมจำนวนลูกยิงไกลก็หดหายไปอย่างเห็นได้ชัด ทว่าพวกเขากลับติดตั้งอาวุธเสริมจากแถว สาม อย่างการที่ฟูลแบ็กเติมขึ้นมาลุ้นจบสกอร์ โดยเฉพาะทางกราบซ้ายที่เหมือนมีการสืบทอดแนวทาง สร้างอันตรายให้คู่แข่งอยู่หลายครั้ง ย้อนกลับไปในกลางปี สองพันสิบหก เชลซีในยุคของกุนซืออันโตนิโอคอนเตจัดการดึงแบ็กซ้ายมาจากฟิออเรนตินา ซึ่งมีนามว่ามาร์กอส อลอนโซ ย้ายมาด้วยค่าตัวกว่า สามสิบ ล้านยูโร ช่วงแรกที่อยู่กับทีมทางคอนเตเลือกใช้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ซึ่งผลงานถือว่าไม่ค่อยดี แถมตอนนั้นตัวของอลอนโซก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย แต่พอกุนซือชาวอิตาเลียนปรับมาใช้แผนหลัง สาม ที่ตัวเองเข้ามืออย่าง สาม สี่ สาม ฝั่งของมาร์กอส อลอนโซก็กลายเป็นวิงแบ็กซ้ายตัวหลักทันที เพราะเขาเคยเล่นตำแหน่งนี้มาแล้ว สมัยที่อยู่กับม่วงมหากาฬ โดยที่มีวิกเตอร์โมเสสคอยยืนประจำฝั่งขวาให้ทัพสิงห์บลู ซึ่งการใช้หลังสามของคอนเตทำให้เชลซีจากที่รอได้ในตอนต้นกลับพุ่งขึ้นมาคว้าชัยติดต่อกันมากถึง สิบสาม เกมในพรีเมียร์ลีกขณะที่ฟอร์มส่วนตัวของมาร์กอส อลอนโซเขามายิงประตูแรกให้ทีมได้ในเกมที่ถล่มเอเวอร์ตัน ห้าต่อศูนย์ ยิ่งไปกว่านั้นในเกมที่บุกถล่มเลสเตอร์ สามต่อศูนย์ ก็เป็นแบ็กซ้ายรายนี้ที่เหมาคนเดียว สอง ประตูพาทีมคว้าชัย ก่อนที่ปลายฤดูกาลทัพสิงห์บลูจะสามารถทวงแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมาได้อีกครั้ง เข้าสู่ปีถัดมาการที่เชลซีปรับแผนมาใช้ระบบ สาม ห้า สอง ทำให้วิงแบ็กต้องเล่นเกมรุกมากกว่าปีที่ผ่านมา แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาของมาร์กอส อลอนโซ เพราะปีที่สองในสีเสื้อน้ำเงินคราม จากการที่แบ็กซ้ายรายนี้มีความสูงมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร แถมเป็นสัญชาตญาณการจบสกอร์ ทำให้ตัวของอลอนโซถือเป็นที่เด็ดที่ยิงประตูสำคัญสำคัญให้เชลซีไปหลายลูก อย่างเช่นเหมาคนเดียวสองประตูพาทีมเฉือนเอาชนะสเปอร์ สองต่อหนึ่ง ยิงฟรีคิกประตูชัยเอาชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ และโหม่งประตูแบ่งแต้มใส่ฮัดเดอร์สฟิลด์ หนึ่งต่อหนึ่ง แม้ว่าหลังจากนั้นอาจจะมีช่วงเวลาที่เชลซีเปลี่ยนกุนซือใหม่กลับมาใช้ฟูลแบ็กในแผนหลังสี่แต่เมื่อได้โอกาสตัวของมาร์กอส อลอนโซจะวิ่งแลบขึ้นไปลุ้นจบสกอร์ทั้งในและหน้ากรอบเขตโทษ ซึ่งการยิงจ่ายของเขาช่วยสโมสรแห่งนี้คว้าถ้วยแชมป์มากมายทั้งการได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ยูเอฟ่ายูโรปาลีก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก จนถึงยูเอฟ่าซุปเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลก ก่อนที่มาร์กอส อลอนโซ เมนโดซาจะเลือกกลับสเปนไปอยู่กับบาร์เซโลนาในปี สองพันยี่สิบสอง ฝากฝังตัวเลขกับเชลซีเอาไว้ที่ ยี่สิบเก้า ประตู ยี่สิบ แอสซิสต์จากการเล่นทุกรายการกว่า สองร้อยสิบสอง นัด คนต่อมาเอเมอร์สัน พาลเมรีตัวของแบ็กซ้ายรายนี้อาจจะค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นๆที่เราพูดถึงเพราะนับจากวันที่เอเมอร์สันย้ายซบเชลซีในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ช่วงครึ่งซีซั่นในยุคคอนเต้ด้วยความที่เขาบาดเจ็บหนักมาก่อนหน้านี้สมัยอยู่กับ อาร์ เอส โรมาทำให้นักเตะไม่ค่อยได้เล่นมากนักแต่พอปีถัดมาในยุคของมอริซิโอ ซารีการยืนเป็นฟูลแบ็กแถมสกิลเกมรุกของเอเมอร์สันก็ทำให้เขายิงประตูช่วยทีมได้แม้จะไม่ค่อยบ่อยนัก ช่วงเวลากว่า สาม ปีครึ่งตัวของเอเมอร์สันได้ลงเล่นเพียงแค่ เจ็ดสิบเอ็ด นัดแต่เป็นสำรองซะส่วนใหญ่และทำไป สอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ซึ่ง สอง ลูกที่ยิงไปเรียกได้ว่าทีมเล็กไม่สนใจเน้นทีมใหญ่มากกว่า เพราะประตูแรกเกิดขึ้นในศึก อี เอฟ แอล คัพรอบ สาม ปี สองพันสิบแปด ที่เชลซีเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่ง โดยฝั่งหงแดงออกนำไปก่อนจากดานิเอล สเตอร์ริชแต่ก็เป็นเอเมอร์สันที่ยิงให้เชลซีตีเสมอก่อนจะเป็นเอเดนอาซาที่อาสาเลี้ยงแหวกยิงประตูเข้าไปกลายเป็นประตูพาทีมเข้ารอบ เลขโมเมนต์ที่พีคไม่แพ้กันคือประตูที่สองของเอเมอร์สันเกิดขึ้นในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เป็นเกมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมเลกสองเจอกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดโดยนัดแรกเชลซีบุกชนะ หนึ่งต่อศูนย์ และมานัดสองเชลซีมายิงได้เพิ่มจากฮาคิมซีเอชทำให้ตราหมีเดินหน้าบุกสุดตัวซึ่งเป็นจังหวะที่เชลซีกำลังปิดเกมส่งเอาเอเมอร์สันพาเมรีลงมาแทนไคฮาแวร์ตซ์ในนาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม และเพียงแค่นาทีเดียวหลังลงสนามทางคริสเตียนพูลิซิกที่ได้บอลในฝั่งตัวเองก็รีบวิ่งสวนกลับหวังเอาประตูตอกฝาโลงก่อนจะให้ super sub อย่างเอเมอร์สันยิงประตูการันตีเข้ารอบสกอร์รวม สามต่อศูนย์ พาทีมเข้ารอบไปอย่างสวยงาม โดยที่หลายคนรู้ดีว่าปีนั้นเป็นเชลซีที่เข้าชิงแล้วชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ ยู ซี แอล เป็นสมัยที่สอง ถัดมาถึงคิวของเบนชิเวล ในกลางปี สองพันยี่สิบ เชลซีไปดึงแบ็กซ้ายรายนี้มาจากเลสเตอร์ซิตี้ค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ และหลังย้ายมาได้ไม่นานนักเตะก็เริ่มฉายแววแบ็กซ้ายกึ่งกองหน้าในทันทีเริ่มจากยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งในเกมถล่มคริสตัลพาเลซ สี่ต่อศูนย์ และที่เป็นประตูอันตราตรึงคือเกม ยู ซี แอล รอบ แปด ทีมเลกแรกที่เอาชนะ เอฟ ซี ปอร์โต สองต่อศูนย์ ซึ่งเบนชิเวลโชว์ลีลาหลุดเดี่ยวแต่หลบผู้รักษาประตูก่อนยิงเข้าไปนิ่มๆทำเอาแฟนเชลซีนึกถึงประตูของเฟร์นันโด ตอเรสที่ยิงใส่บาร์เซโลนาในปี สองพันสิบสอง กันเลยทีเดียว แถมลูกของชิเวลยังถือเป็นประตูชัยที่พาทีมเข้ารอบรองสกอร์รวม สองต่อหนึ่ง ต่อให้จะมีอาการบาดเจ็บหนักถึงขั้นพักยาวแต่ทุกครั้งที่กลับมาคือสนามเขาจะเป็นแบ็กซ้ายที่ไว้ใจได้เสมอ ซึ่งในระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง ตัวของเบนชิเวลก็เป็นวิงแบ็กซ้ายที่ต้องแข่งกับมาร์กอส อลอนโซ ทว่าในเวลาเดียวกันทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดียิ่งได้ใช้เวลาลงซ้อมร่วมกันมีวิธีการซ้อมที่เหมือนกันก็อาจทำให้เบนชิเวลได้รับสกิลเกมรุกมาจากอลอนโซมากขึ้น สไตล์การเล่นของชิเวลนั้นแทบจะเหมือนกับมาร์กอส อลอนโซทางการมีสกิลเกมรุกจบสกอร์ดีเปิดบอลสร้างโอกาสได้แถมมีความเร็วในการวิ่งสอดเข้ากรอบเขตโทษจู่โจมฉับพลันแต่ก็ต้องแลกมาด้วยร่างกายที่ใช้งานหนักเป็นสาเหตุที่เขามีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย จนมาถึงฤดูกาลนี้กลายเป็นว่าอนาคตของเขากับทีมหดหายไปดื้อๆเพราะการเข้ามาของโค้ชใหม่อย่างเอนโซ มาเรสกาที่จะให้ฟูลแบ็กเข้ามาเล่นด้านในมากขึ้นทำให้สไตล์ของชิเวลไม่เข้ากับแผนจึงไม่ถูกใช้งานก็จะให้คริสตัลพาเลซยืมตัวจนจบฤดูกาล หลังผ่านมาแล้วกว่า ห้า ปีแบ็กซ้ายชาวอังกฤษลงเล่นให้ทีมไป หนึ่งร้อยเจ็ด นัดทำไป เก้า ประตู สิบสอง แอสซิสต์ และแบ็กซ้ายสุดคมคนล่าสุดคือมาร์คุกูเรยา อดีตดาวรุ่งจากลามาเซีย และจากไบรตันมาที่เชลซีด้วยค่าตัวรวมโบนัสกว่า หกสิบสอง ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง ปีแรกกับทีมใหม่ต้องบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะกูกูเรยาต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงมากมาย ตั้งแต่เจ้าของทีมใหม่โค้ชก็เปลี่ยนกลางคัน ผลงานทีมก็ไม่ดี รวมถึงการเปลี่ยนตำแหน่งจากแบ็กซ้ายเป็นวิงแบ็กหรือบางครั้งก็ถอยต่ำลงมาเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายด้วยซ้ำ แถมระหว่างทางยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอีก จึงไม่ใช่ฤดูกาลที่น่าจดจำทั้งกับตัวเขารวมถึงแฟนเชลซี การเปลี่ยนแปลงกุนซือเชลซีเกิดขึ้นอีกครั้งในกลางปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อพวกเขาไปทาบทามมอริซิโอ โปเชตติโนให้เข้ามารับงาน โดยการร่วมงานกับพอชตัวของมาร์คุกูเรยา ก็ดูจะมีฟอร์มที่กระเตื้องขึ้น แถมบางนัดเป็นการโยกเอากุกูเรยาไปยืนแบ็คขวาจำเป็น ซึ่งก็ทำออกมาได้ดี และก่อนที่จะจบฤดูกาลฟอร์มของเชลซีก็มาเร่งเครื่องชนะรวดในช่วงท้าย ส่วนหนึ่งมาจากการที่พอชให้กุกูเรยาหุบเข้ากลางมากขึ้น ส่งผลต่อเกมรุกที่ไหลลื่นพาให้ทีมกลับไปเล่นบอลยุโรปได้อีกครั้ง กระทั่งฤดูกาลนี้ในยุคของเอนโซ มาเรสกา ตัวของกุกูเรยาที่เหมือนจะได้ buff ความมั่นใจจากการคว้าแชมป์ยูโรกับทีมชาติสเปนทำให้นักเตะคือหนึ่งใน key man ที่ตอบสนองต่อแผนของกุนซือชาวอิตาเลียน ไม่ว่าจะหุบเข้ากลางยิงกับมอยเซส กาเซโด หรือขยับขึ้นไป support เกมรุก แบ็กซ้ายหัวฟูรายนี้ก็พร้อมวิ่งปรีในทุกพื้นที่ของสนาม และไม่ใช่แค่นั้นตัวของคูกูยังมีส่วนกับประตูที่มากขึ้นด้วย ชนิดที่ว่ายิงได้ทุกรูปแบบ ตั้งแต่เท้าซ้าย เท้าขวา ยิงไกลหรือแม้แต่ลูกโหม่ง ทั้งที่แบ็กซ้ายรายนี้มีส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร โดยที่ผลงานรวมตั้งแต่ย้ายมา คือทำไป หก ประตู แปด แอสซิสต์จากการเล่นทุกรายการ เก้าสิบสาม นัด ท่ามกลางเกมรุกอันฝืดเคืองในบางนัด แต่รายชื่อแบ็กซ้ายที่กล่าวไปข้างต้นกลับกลายเป็นอาวุธเสริมในการจบสกอร์ให้เชลซี ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่มักจะได้ประตูจากการวิ่งเติมของวิงแบ็กโดยเฉพาะกราบซ้าย จนทีมอื่น ๆ ในพรีเมียร์ลีกมองว่านี่คือจุดอันตรายที่ห้ามประมาทสิงห์บลูเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นพวกเขาอาจโดนทีเด็ดจากแถว สาม และอาจถึงขั้นตัดสินเกมได้ ทั้งนี้ในอนาคตเราลองมาดูว่าแบ็กซ้ายเชลซีจะยังคงสืบทอดการจบสกอร์ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ